หลังจากที่เรา ขึ้นรถบัสของโรงแรม Galaxy มาแล้วนะคะ ก็จะให้เพื่อนๆชมบรรยากาศโดยรอบก่อนถึงโรงแรมนะคะ เห็นไหมคะเวเนเชียน สวยมากเลย เมื่อปีที่แล้วก็มาพัก นั่นไงคะ Galaxy เห็นไหมคะ เป็นโรงแรมใหม่เมื่อปีที่แล้วเอง จะมาลองดูซิว่าสวยงามอย่างที่ เขาว่ากันหรือเปล่า <laughs> นี่แหละค่ะทางเข้าของ Galaxy โอ้ โอโถงมากๆเลยค่ะ เราเข้าไปดูข้างในกัน ว้าว ถึงแล้วค่ะ โอ้ ใหญ่มาก ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มาก ตื่นเต้น ตื่นเต้น ชักตื่นเต้นใหญ่แล้วค่ะ <laughs> ทางเข้าค่ะ เดินไปพร้อมๆกันนะคะ ดูซิว่าข้างในเป็นอย่างไร โอ้โห สวยมากค่ะ เห็นไหมคะ นี่คือบนห้องนะคะ มองลงไปเห็นสระว่ายน้ำ ทะเลสาบค่ะ ทะเลสาบ ก่อนที่จะทำอะไรเราลงมาหาอะไรทานดีกว่านะคะ ดีนะคะที่นี่มีเวจเตเรียนค่ะ <laughs> มีผัดเจแต่ก็บอกมันมาก รสชาติ อืม เยี่ยมค่ะ โอ้ยปาตั้งโกปาตั้งโกค่ะ ทางกลับจะมีร้าน ขายโทรศัพท์ด้วยนะคะ มาซื้อซิมการ์ดเพื่อที่จะใช้อินเทอร์เน็ต ไอติม ไอติมค่ะ ไป เดี๋ยวเราจะพาเพื่อนๆไป ชม พิพิธภัณฑ์ผีเสื้อนะคะ ที่ เอ็ม จี เอ็ม ค่ะ เป็นไงคะ สวยไหมคะ ที่นี่มากี่ครั้งก็ ยังสวยเหมือนเดิมค่ะ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆเข้าไปชม ข้างใน พิ-พิพิธภัณฑ์เลยนะคะว่าผีเสื้อเขากินอะไรกัน <laughs> สวยไหมคะ อืม สวยจริงๆนะคะ ต้องมาเห็นด้วยตาค่ะ โอ้ ผีเสื้อยักษ์ค่ะ ผีเสื้อยักษ์ เราเข้ามาดูข้างในแล้วนะคะ เรามาดูว่าผีเสื้อนั่นไงคะ กินส้มค่ะ ผีเสื้อที่นี่กินส้มนะคะ และที่นี่จะติด iPad ไว้รอบเลยค่ะ แล้วก็จะมีผีเสื้อบินว่อนอยู่ใน iPad เพื่อที่จะหลอกผีเสื้อตัวจริงว่ามีเยอะมาก <laughs> จริงหรือเปล่าไม่รู้นะ คิดเอาเองค่ะ เห็นไหมคะ ผีเสื้อหลากหลายสายพันธุ์เลยนะคะ ที่อยู่ที่นี่ ที่นี่มีเป็นพิพิธภัณฑ์เลยค่ะ เมื่อปีที่แล้วให้ดูแล้วว่ามันจะมีแบบดักแด้เลยนะคะ เขาเพาะตั้งแต่เป็นดักแด้ พอออกมาเป็นผีเสื้อแสนสวยก็จะนำเข้ามาอยู่ข้างในนี้ เยอะแยะเลยค่ะ สวยมาก ต้องมาดูอีกรอบหนึ่ง ปีที่แล้วไม่ได้เข้ามาเลยอยากให้เพื่อนๆได้ดูเหมือนกันก็เลย ลงจากเครื่องมาปุ๊บ ก็มาที่นี่เลยล่ะค่ะ ไป เรากลับกันดีกว่านะคะ กลับที่โรงแรม แต่ก่อนกลับเห็นบรรยากาศรอบๆให้ชัดเจนอีกครั้งนะคะ นี่คือโรงแรมวินค่ะ สวยใหญ่มาก สถาปัตยกรรมที่นี่สวยงามมากจริงๆค่ะ บ้านเมืองของมาเก๊านี่มากี่ครั้งกี่ครั้งก็ยังคงความสะอาดตลอดเวลาเนี่ยนะคะ นี่คือ เอ็ม จี เอ็ม ค่ะ ก็คือว่าพิพิธภัณฑ์ผีเสื้อที่เราเข้าไปดูเมื่อตะกี้นี้ ใหญ่ โอ้โถง สวยจริงๆ สัญลักษณ์ของที่นี่ก็คือผีเสื้อค่ะ เป็นไงคะ ตึกข้างหลังค่ะ สะอาดไหมคะ คนที่นี่ก็จะเน้นเดินนะคะ อากาศก็ไม่ร้อนมาก ถ้ามาณตอนนี้ก็เทียบเทียบเท่ากับเมืองไทยอะค่ะ เป็นไงคะ สวยจริงๆไหมคะ นั่นแน่ สัปนาเดินค่ะ ตอนนี้กำลังเดินกลับไปต่อรถที่สตาร์เวิลด์นะคะ เพื่อที่จะกลับโรงแรม นั่นแน่ เห็นกระจกไม่ได้เลย <laughs> สตาร์เวิลด์ค่ะ ถึงแล้ว ถึงแล้วค่ะ พระแม่กวนอิม ถึงแล้วค่ะ ถึงที่โรงแรมกาแล็กซี่แล้ว เห็นไหมคะว่าข้างใน อุ๊ย กำลังมีการแสดงด้วยค่ะ การแสดงน้ำพุเป็นเพชรเลยค่ะ สวยมากจริงๆค่ะ สีสันสวยจริงๆ เป็นจังหวะเหมาะเลยนะคะที่ได้กลับมาถึง <sighs> เหนื่อยมากแล้ว เดี๋ยวขอตัวไปพักผ่อนก่อนดีกว่านะคะ แล้วตื่นขึ้นมาจะมีนัดพิเศษค่ะ <laughs> ดินเนอร์ ดินเนอร์กับพี่ๆ ที่น่ารักของสปันนา บ๊ายบายค่ะ